ฟลุกกวิน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ รู้ทันแล้วใช่ไหมครับคุณเต
ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้ว
ว่าเขาจะทำอะไร
ใช่ครับ
นะต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้อะไรนะฮะ
อุ้ยน่าดูจังเลยอ่ะ มันน่าดูจังเลยอ่ะ
ซีรีส์เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คิดว่าเราทำอะไรกันอยู่เหรอคะตอนนี้
นะฮะคือเป็นโปรเจกต์นะพิเศษนะครับจากนิยายสามเล่มนะครับผมเดี๋ยวให้แต่ละคู่นะครับช่วยช่วยเล่าความน่าสนใจของเรื่องราวแต่ละคู่หน่อยครับ เชิญครับ เริ่มต้นที่คุณเตคุณนิวเลยฮะจากอายุน้อยสุดครับ
โอเคครับได้ครับ คือเรื่องราวของของของทั้งหมดนะครับ มันเป็น
ครับ
แก๊งเพื่อนสามคนครับเป็นเพื่อนสนิทกันมากเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ คือมีหมอสงกรานต์คือผมนะครับ แล้วก็อ่า
ปลาวาน
อ่าคุณปาวานแล้วก็เทพเจ้าเจเจนะครับ
ผม
เป็นแก๊งเพื่อนแก๊งเดียวกัน แล้วก็เหมือนเรียนมาด้วยกันอะไรเงี้ยสนิทกัน แล้วก็โตมาแยกย้ายกันไปทำเป็นอาชีพผมเป็นหมอใช่ไหมครับนักแข่งรถ
ครับ
แล้วก็เป็นนักบิน
เป็นนักบินครับ
ใช่ครับยังไงต่อครับนิว
แล้วก็พอดีคุณพ่อให้นาฬิกามาย้อนเวลากลับไป ก็เลยมาแก้ไขอดีต แต่ละคนก็มีอดีตที่ต้องการจะแก้ไขอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ดีน้องนิวตอบดีเห็นไหมเข้าใจเลยตะวันพูดอะไรก็ไม่รู้งง โอ้โห
ได้พอย้อนเวลากลับมาก็แบบแต่ละคนก็แบบพยายามแก้ไขในอดีตตัวเองแล้วก็ทำให้มันแบบสำเร็จในรูปแบบที่ควรจะเป็น
อืม
ครับแต่ผลของการย้อนเวลาเนี่ยนะ
เนาะ
มันก็ทำให้อนาคตเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
มันก็ ถูกต้อง
ใช่
ใช่ Butterfly Effect
เนาะอ่ะคู่นี้ล่ะคู่ปอนภูวินเป็นไงมั่ง
ใช่ครับ
ครับผมก็
เออคู่เรา
ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นชุดซีรีส์สามเรื่องนะครับผมก็เอ่อก็จะมีเรื่องของแต่ละคู่นะครับผมก็เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของเราสองคนนะครับผมก็เอ่อทั้งสองคนทั้งเราสองคนรับรับบทเป็นนักบินนะครับ
ใช่ครับใช่ นักบินใช่ครับผมก็จะมีเรื่องราวต่างๆ อย่างที่เราเห็นไปในอ่า pilot เมื่อกี้นะผมซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ผมอ่าโดนจับคดีโกงเงินอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอติดตามว่าเป็นยังไง
ครับผมก็ต้องรอดูว่าจะย้อนเวลาและจะแก้ยังไงครับ
ครับผมนะฮะ
ฝั่งนู้นบ้าง
จอสกับกวินเป็นไงบ้างครับ นักแข่งรถใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ทำไมครับเมื่อกี้คุณเห็นเป็นเรือเหรอคะ
ผมก็จะเข้าคำถามไงฮะเออ
สำหรับตัว JJ กับวินสตันก็เป็นนักแข่งซึ่งเป็นคู่แข่งกันมาตลอดครับ แล้วก็เหมือนเราก็มีการแข่งขันกัน
ครับ
แต่ก็มันก็มีมิตรภาพระหว่างคนที่แข่งกันมาตลอดแต่เหมือน ผมก็เป็นแชมป์มาตลอดอะ
ครับ
แล้วก็วันหนึ่งมันก็มีเรื่องก็เสียแชมป์ไปเราก็เลยอยากกลับไปแข่งใหม่
แล้ววันหนึ่ง
แล้วบังเอิญว่ามีนาฬิกาเอ่อวิเศษพอดีก็เลยได้กลับไปแก้ไขอดีตของตัวเองด้วย ทุกคนอ่าตัว JJ หมอสงกรานต์แล้วก็กัปตันปาวานเนี่ยก็มีอดีตที่อยากกลับไปแก้ไข
ครับ
แล้วสุดท้ายพอกลับไปแก้ไขอดีตปุ๊บเนี่ย พอเราแก้ถ้า ย้อนถึงความเป็นจริงก็คือถ้าเรากลับไปอดีต ตอนนั้นก็จะเป็นปัจจุบันแล้ว ซึ่งมันจะมีความแบบ
เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของไทม์ไลน์เวลาต่างๆอยู่
พ้องกับเรื่องราว timeline time travel
ครับผม กวินล่ะ
ครับผมก็อย่างที่จอร์จพูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อ่าผมว่าผมว่าแต่ละคู่อะมันจะมีแบบเออความน่าสนใจของมันใช่ไหมครับของเราเป็นนักแข่งใช่ไหมแต่ผมว่าของเราน่าน่าจะง่ายสุดเพราะว่าหมายถึงว่าคนอื่นเขาเป็นหมออย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปเรียนหมอมาอีก แล้วก็
เป็นนักบินก็ต้องไป
ถ้าเป็นนักบินสองคนนั้นก็เดี๋ยวต้องไปเรียนบินมา
ก็ก็เดี๋ยว อีกหกปีอะผมไปเรียนหมอกันจบมาอีกหกปีค่อยถ่ายเรื่องนี้
ใช่ครับ ก็อาจจะดู
คือทุ่มเทมากกับเรื่องนี้เลยใช่ไหม
ไม่ต้องอย่าจริงเกิน
จริงเลยครับคือเดี๋ยวมันไม่สมจริงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องจริง
เราง่ายเหรอกวิน
เราก็ไปอาจจะไปฝึกขับ
แค่ใส่ชุดนี่ก็แบบโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ง่ายนะการ
ก็เหมือนเข้าซาวน่าเลยครับ
ใส่ชุดนักแข่งอืมครับอ่ะก็ต้อง
แล้วก็เป็นเราต้องไปเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยครับ มันก็เป็นเหมือน
เป็น challenge หนึ่งนะที่เราต้อง
อ่า น้องโอมพี่ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่
เนาะ
โอมพวัตเดี๋ยวไปคุยกับน้องดูว่าเพราะว่าน้องเพิ่งไปแข่งมาใช่ไหมครับ ก็ต้องลองไปคุยว่าการแข่งขันการซ้อมเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าได้ยินมาเหมือนกันว่าน้องซ้อมหนักมาก ก็อยากจะเรียนรู้เรื่อง
นะ
character ด้วยครับ
เนาะ
ครับผมนะอ่ะก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์
จริงหลายคนตรงนี้เนี่ยเป็นเพื่อนจริงๆตรงเนี้ยเขาก็สนิทสนมกันหมดนะ แต่ว่าแบบแทบจะไม่ค่อยได้เล่นซีรีส์ด้วยกันเลยถูกไหม
ใช่ครับใช่
โอ้
เหรอฮะ
ใช่ไหมอย่างพี่พี่เตกับจอร์จได้ตั้งกี่ปีแล้วนะเรื่องกระโดนอ่ะ
มีมีใครเคยร่วมงาน
ได้เคยเล่นแค่กับจอห์นมั้งเอ้ยกับ
เออใช่ใช่ลืมใช่
ใช่
อ่า
ครับผม
แต่กับ pondphuwin เหมือนจะไม่เคยเล่นด้วยหรือเปล่า
เออ
สกาเลตเครับพี่
เออใช่ใช่ใช่ลืม เออลืมลืมลืมเออว่ะก็อยู่ข้างๆกันนี่นะ
โอ้โห โอ้โห
พี่ยืนข้างผมเมื่อกี้เลยนะพี่
เออ ขอโทษขอโทษเคยครับเอาใหม่กรอไปเคย
กรอไปด้วย
รีวายไปใหม่
กด rewind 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 ข้อผิดพลาดตรงนี้ไป
กดนาฬิกา กดนาฬิกา
นะครับ กลับไปแก้ไขกันใหม่
นะเอาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สนุกสนานเนาะเมื่อกี้เห็นมันมีทั้งแฟนตาซี
แก้ไข
มีทั้งดราม่า
ครับ
comedy ก็มีติดตลกนิดนึงด้วยเนาะน่าสนใจ
ถูกต้องนะครับอ่ะให้ตัวแทนขอเป็นคนที่ซื้อบริษัทจากพิถาไปแล้วกันนะฮะคุณเอ่อ
อ่ะตัวแทน
ครับ
คุณทีเชิญค่ะคุณที
ฝาก
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมกับซีรีส์เรื่อง Replay ของพวกเราทุกคนนะครับผมก็เรื่องราวของแต่ละคู่ก็จะแตกต่างกันยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแต่ว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับผมและนี่คือ Replay ย้อนรักเก่าให้เรารักกันใหม่คร
ขัอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ไง นี่ไง ก็เรื่องสุดท้ายของเขาไง ที่เป็นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่